สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาให้ดูชุดรางนะครับ ตัวนี้จะเป็น ชุดรางตัวจัดโปรนะครับ ชุดนี้ ก็จะมีรางไกเซฟปีกโรลเลอร์นะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นล้อลูกปืนนะครับ ปีกยาว สี่สิบห้า เซนเสริมยางได้นะครับ นี่นะครับ ดูล้อลูกปืนนะครับ ลื่นๆนะครับ นี่นะครับ เป็นล้อลูกปืนนะครับ ชุดนี้ มีขาจับท่อให้นะครับ ไกเซฟแบบฝังราง นี่นะครับ ราคาโปรตัวนี้ที่ผมแจ้ง ไปล่าสุดจะอยู่ที่ สองพัน นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ แล้วมีลูกดอกให้อีกหนึ่งลูกนะครับ นี่นะครับ รางความยาวสั่งได้นะครับ ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่ มีทั้งรางกลมแล้วก็รางเหลี่ยมนะครับ สั่งได้ราคาเดียวกันนะครับ เป็นช่วงจัดโปรนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคา สองพัน นะครับ ปกติชุดนี้ผมจะขายอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ รางไกเซฟปีกโรลเลอร์ล้อลูกปืนนะครับ ลดน้ำหนักหน้า นี่นะครับ สิบชุดนะครับ ส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ชุดรางตัวโปร ตัวนี้นะครับ ราคา สองพัน นะครับ ราคาปกติที่ขายก่อนหน้านี้อยู่ที่สอง สองพันสองร้อย ลด ลดให้ลูกค้านะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ ชุดนี้ ถ้าโอนก่อนก็ราคานี้เลยส่งฟรี แต่ถ้าเก็บปลายทางนะครับ จะมีค่าบริการเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นราง ไก่เซฟนะครับ ฝังรางนะครับ มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยมนะครับ สั่งได้นะครับ จะเอากลมหรือเหลี่ยมราคาเดียวกัน
แก้งไหนใส่ใส่
สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ จะมีสองเบอร์นะครับ ถ้า ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ นี่นะครับ สิบชุดนะครับ ส่งวันนี้นะครับ ลูกค้าที่สั่งไว้ไว้นะครับ รอรับได้เลยนะครับ เป็นล้อลูกปืนทั้งหมดนะครับ ยิงแบบลื่นๆเลยนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับ ปีกค้างคาว เป็นปีกโรลเลอร์ สี่สิบห้า เซน เสริมยางได้สองเส้นนะครับ นี่นะครับ เสริมยาง
แฟนมันจากสีสีข้างฝา
นี่นะครับ
แฟนมันนี่ก็มันลุกให้เรายียะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ